เอาไว้ stun นะ ไว้ combo กับอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค งั้นเราเปิดหมดเลยนะครับ หวังว่าสีม่วงจะไม่เกลือนะครับผม โซเฟียก็ได้ เอาไงก็ได้ เฮ้ย อีเคโอ้ย โคตรเอาครับผม ได้หินสีม่วง เฮ้ย มันเป็นอะไรที่หายากมากเลยนะครับผม โอ้โห ของเทสเลียนอย่างดีอีก ผมบอกเลยว่าถ้าผมได้หินตัวนี้มาครับ ผมจะก๊อปมากขึ้นครับของเทสเลียนนะครับ คือ skill นี้มันจะทำให้ติด stun โอเคครับกล่าวสวัสดีนะครับ ชาวเกมเมอร์ชาวไทยทุกคนนะ และก็ เพื่อนๆนะครับ ชาว Summoners War นะครับ Lost Centuria ทุกคนเลยนะ วันนี้นะครับผมจะมาอันนี้ครับ ผมหลังจากที่ผม ได้ไปฟาร์มนะครับ ฟาร์มแล้วก็เก็บเพชรแดงนะ มาเรื่อยๆเลยครับผม กาชานะครับให้กับเพื่อนๆแล้วก็ว่าจะสุ่มตัวนี้ด้วยนะเพิ่ง เก็บรวบรวมนะครับ รวบรวม หินแดงนะครับผมมาแล้วก็ว่าจะมาเปิดให้เพื่อนๆอ่ะอย่ารอช้าครับผม เราต้องมาลุ้นพร้อมกันครับว่าเราจะได้ตัวไหนบ้างนะครับผม โอเค วิธีการ หา buff นะครับไม่ใช่หาเพชรแดงนะครับผมเพื่อนๆก็สุ่มกาชานั่นเองนะครับโอเคเราเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยไปสุ่มตรงนี้นะครับว่าความพยายามในการฟาร์มของเรานะ อันนี้แบบเน้นๆนะครับ ไม่ต้องเติมอะไรมากมายนะครับ เราไม่ใช่สายเติมนะ อันนี้เฉพาะคนที่สายฟรีเท่านั้นนะครับ ผมว่าจะล่าเพชรแดงมาสุ่มกาชาได้อย่างไรนะครับ แล้วก็เหรียญเกียรติยศนะ โอเคครับ ครั้งแรกเราไปเลยครับ เราจะสุ่ม summon 3 ครั้งนะครับ3 ครั้งก็จะมีแต้มในการสุ่มนะครับ ก็จะเพิ่ม ครั้งไปนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะ โอเค สุ่มไปเลยครับ ครั้ง3ครั้งแรกนะครับ เราจะสุ่มจนหมดแล้วก็ไปสุ่มเพชรแดงนะ โอเคครับ โอ้โหการดำเกลือเน้นๆครับผม โอเค ได้ ตัวคาถามาด้วยนะครับ คาถามาอัพนะ โอเค คาถานี้ผมยังไม่ค่อยได้ใช้ได้พีเลียนะ พีเลียผมก็จะว่าจะเอาไปทำทีมอยู่นะครับ โอเค สวยหรูนะครับผม แล้วก็เปิดต่อไปครับผม อย่ารีรอครับ ไม่ออกสีเลยนะ <laughs> มีแต่ขาวดำครับผม โอ้โห รอยนะครับ โอเค ต่อไปครับผม อุ้ยสีม่วงมาครับ ต้องหนีดิครับ ให้สมกับการฟาร์มครับผม มีสีม่วงแล้วก็สีเขียวด้วยนะ เดี๋ยวเราเอาขาวออกก่อน โอเคครับ ได้ซิกมานะครับ เจ้าจอมหมาคิ <laughs> เขียวนะครับ ไปครับ โอเคครับ ได้ตัวนี้มาอัพพอดีเลยนะครับ อันนี้เป็นคาถาที่ผมใช้อยู่นะ ตัวนี้ก็ ถ้าใช้ร่วมกับ combo ทีมไฟทีมเผานะครับ อันนี้จะค่อนข้างดีนะครับ ตัวไปก็จะเป็นสีม่วงนะครับ เอาละ โอ้โห ได้โคอี้ โคอี้ไม่ค่อยได้ใช้ครับผม คือตัวเขาไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะแค่ ได้เตรียมทาเฉยๆเนาะ แล้วก็ใช้มานาค่อนข้างเยอะครับโอเค ถือว่าสีม่วงเราไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่น่าจะขาวล้วนแล้วครับผมถ้ามาแบบนี้มีเขียวหนึ่งครับ ได้หมีครับผมโอ้ หมีผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับผม แต่ ตัวนี้ครับเซนมอนผมได้ใช้อยู่นะ ผมจะเอาไปทำทีมอีกทีมหนึ่งนะครับ เป็นทีม เพิ่ม Attack นะแล้วก็เพิ่ม Defense นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราค่อยพูดกันใน EP หน้านะทีม ครั้งสุดท้ายครับ3ครั้งสุดท้ายนะ ปึ๊บมีเขียวมาหนึ่งนะครับผมโอเคได้ฮาวาดัมนะครับ ฮาวาดัมจะปั้นอยู่ครับผม จะเอาไป combo กับลุงโพไซดอนนะครับผมนี่ผมเลยที่ไหนวะ ฮาวาดันนะผมว่าจะทำคลิป combo อยู่นะครับผมเดี๋ยว ต้องรออัพเวลก่อนครับถ้าไม่อัพเวลทันลุงนะจะเอาไป combo ด้วยกันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะอันนี้ ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับโอเคครับผม เอาวาดันเอ้ยมาแล้วครับผมเตาแสงผมตอนนี้เวล6นะครับเตาแสงเก็บไว้ก่อนครับอัพไปจนถึงเวล8เวล9ค่อยออกลงได้นะครับ อันนี้ก็อัพไปครับผม โอเคครับเวล5แล้ว นี่น่าจะได้ใช้นะครับผม ตอนนี้คาถาผมก็เพิ่งเวล7นะ ก็ถ้าเป็น ตำนานผมได้กี่ตัววะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับได้อยู่ประมาณ9ตัวนะครับอันนี้ไปเติมนะครับฟาร์มอย่างเดียวครับฟาร์มแล้วก็เปิดการ์ดอย่างเดียวนะ โอเคครับมาจุดหลักของเรานะว่าวันนี้เราจะได้ตัวไหนนะครับผมโอเคเรามีคัมภีร์ลึกลับอยู่3เล่มนะเราจะบวกใช้เพิ่มกับเพชรแดงไปเลยครับผม ลุ้นกันเลยครับผมพร้อมกันนะ จะเหนื่อยเท่าไหร่กับการฟาร์มครับโอเคครับมีหินออกมาด้วยนะปึ๊บ มีหินอยู่2แล้วก็การ์ดม่วงอยู่1นะครับโอเค ก็ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่ครับก็พอลุ้นกับหินนะ โอเค อุ้ย25ว่ะโอ้โหอุ้ย กิฟฟอนผมสวยมากครับ คูณ25เลยลึก โอ้ว่ะ ชอบครับแบบนี้ชอบอยู่ครับ คือจะได้อะไรก็แล้วแต่ครับจะเกลือก็แล้วแต่แต่ผมต้องการกิฟฟอนครับผมว่าผมต้องการอัพเวลกิฟฟอนนะตัวนี้เป็นตัวหลักที่ผมใช้ในทีมหลักนะครับผมโอเคคูณ25โหเพื่อนมันจะได้อัพเป็นเลเวล10แล้วครับ สายเติมก็เอาวะ นะครับ พีเลียมาอีกแล้วครับคูณ3โอเค รู้สึกว่าสีดำจะโอเคนะ <laughs> ผมหวังว่าไอ้เขียวกับม่วงจะโอเคนะครับแล้วก็หินนะ ผม ชักไม่แน่ใจยังไงวะกลัวมันเกลือมากนะโอเคเอาเขียวไปก่อนครับ น่าจะเป็นตัวใหม่ครับโอเคไม่ได้แม่มดมานะแม่มดผมก็อยากใช้อยู่ครับผม ว่าผมต้องการใช้เอาไปเพิ่ม Attack นะครับ เอาไปทำทีม Attack ได้นะตัวนี้นะครับผมโอเคเมแกนมาแล้วโอเคครับเขียวต่อมานะ อ๋ออันนี้เอาไว้ผ่านด่านนะครับผม ทาการอสนะเอาไว้ผ่านด่านครับผมเป็นเอาไว้ stun นะ ไว้ combo กับอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคงั้นเราเปิดหมดเลยนะครับหวังว่าสีม่วงจะไม่เกลือนะครับผม โซเฟียก็ได้เอาไงก็ได้เฮ้ย คิดเค โอ้ย โคตรเอาครับผมได้หินสีม่วงเฮ้ยมันเป็นอะไรที่หายากมากเลยนะครับผม โอ้โหของเทสเลียนอย่างดีอีก ผมบอกเลยว่าถ้าผมได้หินตัวนี้มาครับผมจะ god มากขึ้นครับของเทสเลียนนะครับคือ skill นี้มันจะทำให้ติด stun ด้วยนะครับติด stun ด้วยนะครับในการทำ skill ของเขาก็คือ จะหว่านลูกไฟไปก่อนนะครับแล้วก็ทำ damage หมู่ครับแบบรุนแรงนะเทสเลียนนะถ้าได้หินตัวนี้มาแบบผมบอกเลยว่าโอ้โหมันเป็นการคุ้มค่ามากครับกับการฟาร์มของเรานะ เรายอมเหนื่อยกับการฟาร์มแล้วก็เก็บสะสม หินนะครับ หินแดงนะ หินแดงเผื่อจะได้มานะครับโอ้น้ำตาแทบกระเด็นนะฟาร์มจนมือหยิกอ่ะ <laughs> ก็คุ้มนะครับผมว่าคุ้มมากครับทั้งกิฟฟอนแล้วก็หินม่วงนะเป็นอะไรที่ผมแบบโอ้โหได้หินสีเขียวอีกครับหินสีเขียวของเตาแสงมาด้วยโอ้โห มันคุ้มอะไรขนาดนี้ครับผม มันสมกับการที่เราฟาร์มมาแล้วก็เหนื่อยมาตั้งประมาณ 1-2 วันนะเราเก็บสะสมมาเผื่อเราจะได้นะครับผมโอ้โหไม่เกลือว่ะไม่เกลือ เอ้ยได้อลูบินมาอีกอ่ะโอเค1การ์ดครับผม นี่เป็นอะไรที่บอกเลยว่าโคตรคุ้มครับงานนี้ โอเคครับผมหวังว่าจะเป็นอะไรที่ ชอบของเพื่อนๆนะครับ นี่เดี๋ยวนะ ขอแคปก่อนครับผมแคปก่อน เฮ้ยมันแคปยังไงวะ โอเคเอาละ โอเคครับผมแคปไว้แล้วนะเดี๋ยวจะเอาไปแชร์ลงกับเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ โอเค วันนี้เราโคตรคุ้มนะครับผมในการเปิดแค่10 ครั้งเท่านั้นนะเราไม่ได้ใช้อะไรเยอะครับแล้วก็เป็นการที่เราฟาร์มนะตั้งใจฟาร์มครับเก็บสะสม หินแดงนะครับผมหินแดงเพื่อที่จะเอามาเปิดกาชาล้วนๆนะ คือผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็น ตัวที่ผมโชคดีที่สุดแหละ คือตัวอื่นผมก็โชคดีนะผมก็ได้ตำนานอะไรเยอะๆแต่ ผมไม่ค่อยเน้นเรื่องตำนานเท่าไหร่ครับผมเน้นเรื่องหิน skin นะครับผมหิน skill นะ แต่วันนี้ผมได้หิน skill ที่แบบสิ่งที่ผมต้องการนะครับแล้วก็ได้กิฟฟอนมา25ใบด้วยครับ ถ้าไม่เสียเวลาไปแลกกับ อันนี้เรานะ คือถ้าเราไปเสียเวลาแลกนะครับผม เนี่ยสมาพันธ์เรานะคือเราต้องใช้เวลานานมากในการที่เพื่อนเราจะสนับสนุนการ์ดนะครับโอเคครับเพื่อนสนับสนุนการ์ดของเทนมาด้วยอุ้ยขอบคุณมากครับผม อันนี้ก็จะเป็นกิลของเรานะครับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการเข้ากิลของเรานะตอนนี้กิลของเรามีอยู่41 คนแล้วนะครับใกล้จะเต็มแล้วนะเพื่อนๆคนไหนที่อยากเข้ากิลนะครับแอดมาตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะช้าก่อนอดเลยนะ ตอนนี้เรามีอยู่41 คนแล้วนะครับสำหรับกิลเรานะตามชื่อช่องเลยครับ BLgamer นะกิลเราโอเคครับผม EP นี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมขอใส่หินเพื่อประดับบารมีก่อนนะครับผม <laughs> ได้หินสีม่วงว่ะโอ้โหติดสตันเพิ่มอ่ะเฮ้ยอะไรวะ โคตรเอาครับผมเทสเลียน ผมจะได้ใส่แล้วครับผมแล้วก็จะหา rune attack นะครับแบบโหดๆเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้กับเพื่อนๆดูนะครับว่าตัวนี้ถ้าใส่ หินม่วงไปแล้วแหละมันจะโหดขนาดไหนนะครับมันจะเป็นประมาณไหน โอเคครับผม เดี๋ยวเราใส่หินให้กับเตาแสงเราก่อนครับ เตาแสงมานี่ดิ ใส่หินเข้าไปครับผมโอ้หินนี้จะเพิ่มความเสียหายของ skill นะครับ เพิ่มขึ้นอีก 20% โอ้ ก็คือ skill เขาก็คือจะปล่อยนะครับจะปล่อยแสงสายฟ้านะลงไปหาศัตรูแนวหลังนะครับแล้วก็ลด Attack ลง2นะแล้วก็ติด stun ถ้าเราไป combo กับลุงโพไซดอนนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงโอเคครับ EP นี้หวังว่า จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆมากเลยนะครับโอเคขอบคุณมากครับถ้าใครชอบหรือยังไงก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับใครที่เข้ามาใหม่ๆนะครับสนับสนุนในการทำคลิปครับผมโอเคขอบคุณมากครับ